รางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศ ประจำปี 2564 Thailand Quality Class 2021 คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ดำเนินธุรกิจ การจัดการศึกษา การรักษาพยาบาล และการวิจัยและนวัตกรรม องค์กรกำหนดทิศทางการพัฒนาองค์กร ให้เป็นศูนย์กลางความร่วมมือในการค้นคว้าวิจัยปัญหาด้านสุขภาพ และเป็นที่พึ่งแก่ชุมชนและสังคม จึงมุ่งผลิตบัณฑิตแพทย์ และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางหลากหลายสาขา รวมถึงหลักสูตร ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ ร่วมกับงานวิจัยและนวัตกรรม โดยใช้แนวทางเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนความเป็นเลิศขององค์กร
รางวัลที่ได้รับในครั้งนี้นับเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ และเป็นความภาคภูมิใจของชาวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น รวมถึงเป็นความภาคภูมิใจของคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจให้กับ คณะและกลุ่มงานต่างๆในมหาวิทยาลัย ให้มีการใช้ แนวทางในการพัฒนาในแนวทางเดียวกันนะครับ ซึ่งทางคณะแพทยศาสตร์เองก็มีความปรารถนาดีที่จะช่วยเหลือให้กับคณะต่างๆหรือองค์กรต่างๆที่มีความสนใจจะใช้เกณฑ์ รางวัลคุณภาพมาพัฒนาองค์กรนะครับแต่ในขณะเดียวกันองค์กรเราเองก็ยังมี จุดที่จะต้องพัฒนาต่อเนื่องอีกจำนวนมากนะครับซึ่งขณะนี้ทางบุคลากรคณะแพทย์ทุกส่วน ก็มีความพร้อมนะครับที่จะพัฒนาต่อยอดเพื่อก้าวเข้าสู่มาตรฐานโลกต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้